สวัสดีนะคะท่านผู้ชม เอฟ ซี แฟนช่องของละออง channel ทุกท่านนะคะ ค่ะวันนี้เอสก็จะโทรหาพี่แพรนะคะ ท่านผู้ชมค่ะเพราะว่าพี่แพรก็ถูกทุกงวดนะคะ ท่านผู้ชมคะแล้วก็โทรมาบอกตัวเลขกับเอสนะคะ เมื่อกี้ก็โทรมาบอกเอสนะคะ ท่านผู้ชมแล้วก็เดี๋ยวเอสจะโทรหาพี่แพรนะคะเอสก็อยากจะให้ เอฟ ซี ของช่องละออง channel ได้ฟังเสียงพี่แพรพร้อมกับเอสนะคะ ท่านผู้ชมยังไงเอสก็ขอฝากช่องละออง channel ไว้กับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดช็อตดีๆช็อตเด็ดๆนะคะ ท่านผู้ชมคะ เดี๋ยวแอดก็จะโทรหาพี่แพรนะคะ ท่านผู้ชมพี่แพรก็ใจดีใจบุญมากๆนะคะ ก็ถูกมาตลอดนะคะ ทุกงวดค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยววันนี้พี่แพรก็อยากจะมาแบ่งปัน เอฟ ซี ทางช่องละออง channel นะคะ เดี๋ยวแอดจะหาเบอร์พี่แพรก่อนนะคะ อยู่ในไลน์เนาะพี่แพรโทรมาจากไลน์เมื่อกี้ ฮัลโหลสวัสดีค่ะ พี่แพร จ้าได้ยินไหมเนาะเดี๋ยวแอดขอเปิดลำโพงก่อนค่ะ
ได้ยินจ้า
อ๋อจ้าจ้าได้ยินแล้วค่ะ พี่แพร
จ้า
ค่ะวันนี้แอดขออนุญาตอัดเสียงพี่แพรให้
เออ
เอฟ ซี ได้ฟังด้วยนะคะ
ค่ะ แล้วก็ตัวเดียวเนาะก็ก็คือเป็นแนวทางแล้วก็บอกเผื่อมีโชคมีลาภด้วยกันเนาะเนาะแอดละอองเนาะ
ค่ะ จ้า ค่ะพี่
จ้า
คือคุณพี่ถูกมาตลอดใช่ไหมคะพี่
โอ้โอ้ ถูกไม่ใช่น้อยๆแล้วก็ไม่เคยเป็นเลขที่ไอ้คำนวณไม่ใช่เป็นเลขที่ไปเอามาจากไหน แล้วก็เป็นเลขมาจากตัวเราเนาะเนาะแอดละออง
อ๋อ จ้า ค่ะพี่
ก็จะให้
อ๋อ
ก็ลองกันวันนี้ก่อนเนาะเนาะ
จ้า เพราะว่างวดนี้เป็นงวดแรกเนาะพี่เนาะ ที่ว่าแอดจะได้
งวดแรกที่
ที่ลงช่องค่ะ
งวดแรกที่ที่ที่ลงที่บอกอย่างเงี้ย
ค่ะค่ะพี่
ก็อยากให้กันซื้อมีเงินมีทองใช้ไม่ใช่มาบอกแบบไอ้สุ่มสี่สุ่มห้าเนาะไอ้ละอองเนาะ
ค่ะพี่
ไม่ได้คิดแล้วก็จะมาบอกกันสุ่มสี่สุ่มห้าให้เสียเงินเนาะ
จ้า
ทีนี้แค่ก็พอลอตเตอรี่ออกมาแพรก็จะอัดตัวนี้
อ๋อ
อืม
ตัวไหนคะพี่
จ้ะเพราะว่า เมื่อคืนแพรสะดุ้งตื่นแต่จำสามตัวไม่ได้
อ๋อ
ก็เหมือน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 ทุกครั้ง
ค่ะ
แต่จำสองตัวได้
อ๋อ
สองตัวสามตัวน่ะไม่ใช่ตัวนี้
จ้ะ
แต่จำสองตัวได้ก็คือห้าเก้าตัวเดียว
อ๋อห้าเก้าตัวเดียวใช่ไหมคะ
ใช่ใช่มันจะมาแบบนี้จ้ะ
อ๋อ
แต่ถามอย่างอื่นไม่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 ได้ ไม่รู้จ้ะก็คือรู้ตัวเดียวนี่จ้ะ
อ๋อ จ้ะ
จะเป็นคนแปลกกว่าจะเป็นคนแปลกกว่าทุกคนเนาะ
คือ อ๋อจ้ะ
เขาก็จะมาให้แบบอย่างเงี้ยถ้าต่องวดก็จะอย่างเงี้ยจะเป็นแบบเนี้ยก็มีตัวเดียวแพรก็จะไม่สามารถพูดตัวอื่นได้
อ๋อค่ะ
เพราะว่าไม่รู้จ้ะก็รู้ตัวนี้ก็จะบอกตัวนี้จ้ะ
อ๋อส่วนส่วนมากเลขของพี่จะไม่เยอะเนาะพี่เนาะ
ไม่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 มีเยอะก็คืองวดก่อนงวดก่อนแพรก็ได้มาก็คือตอนแรกอ่ะท่านเห็นเลขสี่ก่อนเนาะเลขสี่ก่อนแล้วทีนี้เขาก็เอาปากกาให้แพรเขียนเลขเก้าแต่แพรน่ะจะไปมั่นใจเลขเก้า
จ้ะ จ้ะ
แต่มันมีคนไปทำผิดมนุษย์คนไปทำผิด
อ๋อ อ๋อ
ผิดก็คือ ไอ เอา เลขแพรไปไปลงไปเหมือนไปหลอกมนุษย์อย่างเงี้ย ทีนี้พอแพรไปเห็นอยู่ในคลิปในอะไรก็แพรก็บอกว่าโอ้สงสัยไม่ได้ได้แต่ตัวแพรแต่แพรก็ซื้อเลขรัฐบาลไทยเราอะมาสิบเก้าใบแล้วแพรมั่นใจตอนนี้จนอัดตัวนี้เยอะแล้วทีนี้ก็ก็จ้า
อ๋อค่ะ อ๋อ อ๋อค่ะ
แล้วทีนี้พอพอนี่มาเขาก็จะมาเปลี่ยนแปลงตัวเลขเขามาเปลี่ยนแปลงตัวเลขเอง คือสี่ห้าแพรก็ไปอัดสี่ห้า
อ๋อ
สี่ห้าแพรก็ถูกเนาะก็
จ้ะ
ก็จะเป็นแบบนั้นแต่
ฮัลโหลพี่แพร เอาทำไมเสียงหายเนาะ
จังเลยจ้ะ
ก็นั่นแหละถึงว่าพี่แพรเนาะอยู่ๆก็เสียงพี่แพรหายไปค่ะ
ไม่ได้หายแพรพูดตลอดจ้ะ
อ๋อแต่ว่าเอสไม่ได้ยินเสียงพี่พักหนึ่งค่ะพี่
อ้าว เหรอ
ค่ะ พักไอตอนที่ว่าพูดเสร็จแล้วก็เสียงเงียบไปค่ะ
เสียงแพรน่ะเหรอเงียบไม่ได้เงียบแพรพูดตลอดจ้ะ
อ๋อแต่ว่าเอสไม่ได้ยินเสียงพี่เลยค่ะ
ค่ะไม่เป็นไรจ้ะพูดต่อจ้ะ
อ๋อค่ะคืออยากจะให้พี่แพรพูดกับ เอฟ ซี หน่อยค่ะว่า คือ เอฟ ซี จะได้มั่นใจในตัวพี่แพรค่ะว่าเนาะว่าพี่ถูกมาตลอดแบบนี้อ่ะพี่ คือส่วนส่วน
จ้าก็คือก็คือ
ส่วนมากได้มายังไงอะไรประมาณนี้ค่ะพี่
คือเลขเลขก็ไม่ใช่เลขคำนวณแต่ว่าเลขมันเกิดขึ้นจากตัวแพรเองค่ะ
อ๋อ
ท่านให้ก็ก็ก็คือให้มาก็คือตัวเดียวก็คือเมื่อคืนนี้ได้มาแล้วก็คือห้าเก้า ก็เหมือนทุก
ค่ะ
ก็เหมือนทุกครั้งที่ที่ท่านให้มาจ้ะ
อ๋อ
ห้าเก้าตัวเดียวตัวอื่นไม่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 ใช่
อ๋อ
แค่รู้แค่ห้าก็คือท่านให้ห้าเก้าตัวเดียวจ้า
ค่ะ ท่านให้ห้าเก้าตัวเดียวเนาะ
จ้าจ้าตัวเดียวตัวเดียวจ้ามันจะมาแบบนี้จ้า
อ๋อ พี่แพรมั่นใจไหมคะพี่แพร
ตัวตัวแพรมั่นใจมากที่สุด
อ๋อมั่นใจที่สุดใช่ไหมคะ
จ้ะ ใช่เพราะว่าถูกมาตลอดจ้ะ
อ๋อ
ก็ถูกมาตลอดก็ลองดูเนาะก็คือ
ถูก
ชอบก็ตามเนาะ
จ้า เป็นแนวทางเนาะพี่เนาะ
จ้าก็คือมั่นใจตัวนี้จ้ะเพราะว่าท่านให้มาคืนนี้ก็คือ
เดี๋ยว อ๋อ
ก็ให้แบบแบบก็ก็ตัวนี้ค่ะ
ค่ะ ก็ยังไงเดี๋ยวแอดก็จะตามด้วยค่ะพี่เนาะ
จ้า
เผื่อว่าจะโชคดีไปกับพี่แพรเนาะ
ใช่ใช่ใช่
<laughs> จ้า
ก็คือเป็นแนวทางเราก็ไม่ใช่ได้ให้งมงายจนทุ่มจนเยอะไปมากมายจนไม่ชอบกันแต่ว่าก็ขอให้ตามตามบ้างก็ดีจ้ะ
จ้า
ตามบ้างก็ดีก็คือเลขตัวนี้น่ะ มันมาจากกาแฟแล้วก็พอพอต่องวดมา
อ๋อ
งวดนี้แปลกก็คือเมื่อคืนนี้จะเป็นวันที่สองเนาะแอด ทีแอดละออง
ค่ะ
เป็นวันที่สองก็เข้ามาเลยก็คือวันพระ
อ๋อ
วันโก
จ้า
นวันนี้วันพระแต่วันนี้วันพระยังไม่มีสติตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วจ้ะเกิดอะไรขึ้นไม่รู้
ค่ะ อ๋อ
เรื่องนี้คือเรื่องจริงคือทางบ้านน่ะ
จ้า
ทางบ้านทางบ้านแพร กับแม่ก็ยังงงอยู่ทำไมเหมือนแพรโทรหา แต่ทีนี้เมื่อเมื่อ
อ๋อ
ไอ้ แพรโทรไปที่บ้าน เขาบอกว่าทำไมแพรโทรเป็นสิบรอบแพรไม่ได้โทร
อ๋อ โทร โทรหาทางบ้านใช่ไหมคะ
ใช่
อ๋อ แปลกเนาะพี่แพรเนาะ
โทรหาทางบ้านแล้วทีนี้แพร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 งง ก็คือแพรถามว่า เขาว่าแพรโทรเนี่ยเป็นสิบรอบแต่แพรไม่ได้โทรจ้ะ
อ๋อ แต่แบบพี่ไม่รู้ตัวเนาะว่าโทรเนาะ
จ้ะ
อ๋อ
จ้ะก็คือ
จ้ะ
ไม่รู้แพรเป็นอะไร แต่ทีนี้แพรไม่ได้โทร
จ้ะ
นั่นแหละ จ้ะ
อ๋อ
มันจะเป็นแบบนี้
เป็นเรื่องที่แปลกเนาะพี่แพรเนาะ
แปลกแปลกไม่เหมือนคนอื่นจ้ะ
จ้า อ๋อ
นั่นแหละมันเกิดอะไรขึ้นกับตัวเรา
อ๋อเหมือน
แต่ ไอ้แพรถึงไม่ออกจากบ้านไม่ไปไหน
พี่ อ๋อ จ้าก็เหมือนคุณพี่แพรเหมือนคนมีเซนส์ใช่ไหมคะพี่
โอ้ยอันนี้ไม่ใช่มีเซนส์เลยเป็นตัวจริงๆเลย
อ๋อคือมีองค์องค์มาอยู่กับตัวพี่ด้วยเนาะ
เป็น จ้ะจ้ะจ้ะ
อ๋อค่ะ
เป็น เป็นเลยเป็นตัวเป็นเป็น
จ้า
แล้วเป็นตัวเป็นเป็นเลยก็ก็ท่านให้มาตลอดก็จะให้โชคให้ลาภเพราะว่าไอ้ ไอ้สิ่งที่แพร ไอ้ นี้มาเกิดนะ พอพอถึงเวลาท่านก็จะให้ไม่ไม่ต้องไม่โชคเพราะว่าแพรบอกว่า
อ๋อ
เคยไอ้แพรเกิดเป็นมนุษย์ อดีต
จ้า
อดีตชาติแพร อยู่ในใต้บาดาลสุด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 มากที่สุดในโลก และทีนี้ก็ก็พอแพรเกิดเป็นมนุษย์
อ๋อ
แพรต้องกินต้องใช้เกิดเป็นมนุษย์ชีวิตมนุษย์ลำบากแพรแพรเขาบอกแบบนี้เนาะ
ค่ะ
และทีนี้ ท่านก็แพรมาตลอดจ้ะ
อ๋อ
แพรก็เมื่อเมื่อ วันที่หนึ่งมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่
ค่ะ
เลขสี่ห้าแพรก็โดนลอตเตอรี่แล้วก็เลข รัฐบาลแต่แต่แพรบอกแค่ละอองไปแต่ไม่ถูกแพรไม่รู้ว่าแพรไปซื้อ
อ๋อ จ้า
จากไอ้ สระบุรีอีก ก็รวมทั้งทั้งทั้งลอตเตอรี่ทั้งที่แพรซื้อด้วยกับมือแพรไม่รู้แต่เขาโอนเงินเข้ามาในบัญชีแพร
อ๋อ
รวมหมดแล้วแพรก็เลยถูกแสนแปดจ้ะงวดนี้
อ๋อพี่ งวดนี้พี่แพรได้แสนแปด
ใช่
โอ้ยดีใจด้วยค่ะพี่แพร
แอดละอองแพรแพรไม่รู้ถ้าแพรรู้แพรก็ตอบตอบแอดละอองไป
อ๋อจ้า
แพรไม่รู้เลยแล้วก็โอนเงินไปให้เขาจ้ะ
อ๋อ ค่ะ
โอนเงินไปให้เขาเลขตัวนี้เขาบอกว่าแพรถูก
อ๋อ อ๋อ
ก็ก็ก็จะคนนี้ตอนแรกแพรอยู่กับไอ้ ไอ้แฟน เขาให้ไปคุมอยู่ คุณซีเมนไทยอยู่สระบุรีจ้ะ ก็มามามาระยองนี่สามวันมาระยองนี่สามวัน
จ้า อ๋อ
ลูกแพรซื้อไว้แล้วเลข ตัวเนี้ยตัวเดียวเนี่ยเป็นพัน
จ้าอ๋อซื้อเป็นพันเลยใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะค่ะเขาก็โอนเงินเข้าให้บัญชีแพรงงที่มากที่สุดในโลกเลยเพราะว่าแพร
อ๋อ จ้า
แพรคิดว่าแพรลอตเตอรี่กับเลขที่แพรซื้อ แบบย่อยๆอ่ะ
อ๋อ
เขาก็โอนเงินเข้าให้เขาจ้ะ
จ้า
แต่ทีนี้มันมาแปลกวันนี้
ก็
อยู่อย่างนั้น
จ้า
แม่จนแบบทำไมไม่ไม่รู้โทรมาอีกแล้ว
อ๋อ
แพรก็เลยบอกว่าแพรไม่ได้โทร
อ๋อ จ้ะ
แพรแพรไม่ได้โทร
อ๋อ
เรื่องจริง แต่ทีนี้ไอ้แพรก็เลยถามแม่ว่าถามถามแม่กับลูกว่า ไอ้ตอนโทรไปอ่ะ ได้พูดอะไรไหมไม่ได้พูดแต่ทีนี้พูดคำเดิม
จ้ะ
พูดคำเดียวพูดคำเดิมอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
นั่นแหละก็เลยเป็นกลายเป็น แพรแปลกๆมากเลยเนาะ
จ้ะ
ไม่รู้ใครจับโทรศัพท์พูด
ก็สงสัยเออ
แพรถึง วันนี้แพรถึงไม่ออกจากบ้าน
ค่ะ
จ้ะ ก็คือเมื่อคืนนี้ให้มากแล้วแอนออก
จ้า แล้ว
ตัว
คุณพี่เคยลงช่องไหนมาก่อนไหมคะพี่
ไม่มีไม่มีก็คือก็คืออยากแบบไม่มีจ้ะ
ไม่มีเนาะอ๋อ เป็นเป็นช่องละอองช่องแรกใช่ไหมคะพี่
ยืนยันจ้ะ
ที่ให้ตัวเลขมาค่ะคือคุณพี่ให้ตัวเลขลงช่องละอองช่องแรกใช่ไหมคะ
อะไรนะคะ ช่องแรกแล้วก็ช่องเดียวจ้ะช่องแรก
อ๋อค่ะ
จ้ะ
แอดก็ต้อง
ช่องแรก
ค่ะแอดก็ต้องขอขอบพระคุณพี่แพรมากนะคะที่เมตตาแอดละอองนะคะพี่
จ้ะ
จ้าก็
ช่องแรกเลย
ค่ะก็อยากจะได้โชคได้ลาภกับพี่ด้วยเนาะจ้ะ
เอ จ้ะช่อง จ้ะถ้าถ้าถามตัวอื่น แพรก็บอกไม่ได้ก็คืออยากบอกวันนี้ก็คือตัวเลขนี้ยืนยันเลยว่าห้าเก้า
ห้าเก้าตัวเดียวเนาะพี่เนาะ
ค่ะค่ะ
เดี๋ยวแอดก็จะหาซื้อลอตเตอรี่เหมือนกันค่ะพี่
ห้าเก้าตัวเดียว
<laughs> จ้า
ห้าเก้าตัวเดียวเลย
แบบนี้แหละซื้อง่ายเล่นง่ายพี่เนาะ
เลย ก็ก็จะถามว่ามีอื่นไหมแพรรู้แบบนี้ก็คือก็บอกแบบนี้ตอนนี้แพรแพรจะจะเป็นอะไรก็ไม่รู้จ้ะ
อ๋อ เดี๋ยวถ้ามีตัวเลขเปลี่ยนแปลงยังไงเดี๋ยวใกล้วันหวยออกก็เดี๋ยวแอดจะโทรหาพี่อีกรอบนะคะพี่
จ้ะแต่ยืนยันว่าเมื่อคืนนี้ ให้มาแบบทุกงวด
อ๋อ
ทุกงวดเลยจ้ะ
คือส่วนมากจะได้จะได้ช่วงวันพระแรกใช่ไหมคะ
งวด อะไรนะ
คือส่วนมากตัวเลขที่ได้คือจะได้ต่องวดวันพระแรกใช่ไหมคะ
ไอ ไอได้สองงวดนี้หมายถึงสมมติว่าไอเลขวันที่หนึ่งวันที่หนึ่งจะออกช่วงประมาณสี่โมงอย่างนี้นะ
อ๋อคือว่า
แล้วตอนกลางคืนกลางคืนของวันที่หนึ่งน่ะ จะมาเลย
จะ อ๋อก็ต่องวดค่ะเนาะพี่เนาะ
จ้าจ้าจ้าแต่เมื่อคืนเนี่ยแต่แต่เมื่อคืนนี้จะเป็นวันที่สองวันแรกแค่มีสติ
ได้ต่องวด ค่ะอ๋อ
แต่วันที่สองยังยังวันคืนนี้มาแล้ว
จ้า
มาแล้วก็คือบอกเป็นตัวแบบนี้
ค่ะ
แพรก็รู้จ้ะ พอ
อ๋อ
พอพอพอบอกปุ๊บพอพอบอกพอบอกนี้ปุ๊บ แพรก็จะลืมตาขึ้นมันจะแปลกแบบนี้
อืม
ลืมตาขึ้นก็คือเหมือนท่านให้ให้แพรจำตัวเลขตัวนี้ไว้
อ๋อ เห็น
จะแบบนั้น
คือเห็นตัวเลขเลยใช่ไหมคะพี่
ก็เห็นเป็นตัวเลขเลยบอกแล้วก็ก็ให้เห็น
อ๋อค่ะ เขาให้เห็นเนาะ
บอกแล้วก็บอกแล้วก็ให้เห็นเลย
จ้า
บอกแล้วก็ให้เห็นตัวแพรจะไม่เหมือนคนอื่นก็คือมันจะแปลกก็คือแบบว่า ไอ้ ก็คือเป็นคนที่ว่าไม่ได้เข้าทรงเข้าอะไร แต่ตัวแพรนี่จะเป็นตัวตัวนี่เป็นตัวเป็นเลยแฝงแฝงแฝงอยู่ในร่างแพรจ้ะ
อ๋อ จ้า
นั่นแหละ จะไม่เหมือนคนอื่น
อ๋อ
ไม่รู้ก็จะไม่รู้จ้ะแต่เป็นแต่แพรเนี่ย
จ้า
รู้แล้วจ้ะ
ค่ะก็อยากจะให้พี่แพรอวยพรให้ เอฟ ซี หน่อยค่ะเผื่อว่าจะโชคดีไปกับพี่แพรค่ะ
ก็ก็คือว่างวดนี้
ค่ะ อ๋อ
แบ่งแบ่งปันบุญให้กับช่องละอองเนาะก็คืออยากให้ถูกอยากให้มีโชคมีลาภด้วยกันค่ะ
ค่ะ
ก็คือเอาเลขเลขตัวนี้ให้
จ้า
คือว่า ไอ้ อวยพรให้ก็คือให้มีวันนี้ถูกกันอยู่แล้วจ้ะแอดละอองก็จะถูกด้วย
อ๋อ อ๋อค่ะสาธุค่ะขอให้เป็นจริงด้วยค่ะเพราะว่าจ้า
เป็น เป็นเพราะว่าแพรแพรทำอะไรแพรพูดไปวันนี้แพรไม่รู้ตัว ที่ที่สิ่งที่ยืนยันก็คือแม่รู้ว่าแพร
อ๋อ อ๋อ
เป็นที่แปลกมากที่
ทำไมเสียงไม่ค่อยชัดเลยค่ะพี่มันขัดขัดยังไงไม่รู้
ไม่ไม่ได้ขาดจากก็คือ แพรจะยืนยันเลขตัวนี้ถ้าเกิดว่า ไอ้เลขเลขที่สิบหกมิถุนาเนาะออกวันพุธใช่ไหม
ค่ะ จ้า
ออกวันพุธ ทีนี้ตอนเช้า ตอนเช้าวันที่สิบหก วันพุธแพรก็ จะบอกแอดละอองอีกทีหนึ่ง
อ๋อค่ะ
แต่แพรก็ไม่ได้เปลี่ยนไม่เปลี่ยนก็คือตามที่แพร ได้มามันจะเป็นตัวนี้ตัวเดียวจ้ะ
ค่ะพี่ อ๋อ
นั่นแหละ
อ๋อจ้า
เป็นเป็นตัวนี้ตัวเดียวก็ขออวยพรให้
อ๋อ
เอฟ ซี ช่องละอองให้มี
ค่ะ
มีมีทองแล้วก็รวยไปด้วยกันเนาะ
จ้า
อืม จ้ะก็เป็นการซื้อไอ้เลขรัฐบาลไทยเท่านั้นเนาะไอ้ละอองเนาะ
จ้ารัฐบาลไทยค่ะ
จ้ะเลขรัฐบาลไทยจ้ะ
จ้า
ก็คือ เลขห้าเก้าตัวเดียวจ้ะ
จ้า
จะถามตัวอื่นแม่ก็ไม่รู้แล้วจ้ะเพราะว่าแม่รู้แค่เลขตัวนี้จ้ะ
อ๋อค่ะ
ก็อยากแบ่งปัน เอฟ ซี ช่องละอองให้ถูกไปด้วยกันให้มีเงิน เพราะว่าช่วงนี้ก็ลำบากกันเยอะเนาะ
จ้าลำบากค่ะพี่เฟย์
จ้ะ
จ้า
ลำบากกันเยอะ จ้ะ ให้ละอองจำนะไอ้แพรพูดพูดแพรพูดถูกเนาะ
จ้า
เพราะว่า แพรกำลังเริ่มจะมีอาการอยู่คนเดียวจ้ะ
อ๋อ
มันจะเป็นแพรแพรถึงไม่ออกจากบ้าน
จ้ะ
เหมือนพอทีแฟนแฟนแพรมา แพรจะไอ ไอเหมือนเลื้อยเหมือนงูอยู่ที่บ้านจ้ะ
อ๋อจ้ะ
นั่นแหละแพรถึงไม่ไปไหนจ้ะ
จ้ะ ค่ะแอด
แต่แต่แต่สวยเนาะเนาะไอ้ละอองเนาะ
ค่ะ
สวยแบบไอ้ ไอ้ขนาดไม่ไม่แต่งไม่อะไรไม่อะไรแพรอยู่บ้านนี่สวย แพรยังยังกล้ากล้ากล้าพูดกับตัวเองกล้าพูดกล้าอะไร สวยเหมือนไม่ใช่มนุษย์เนาะ ไอ้ละออง
อ๋อ จ้ะ
ก็จะ มีแฟนแฟนแพรเนี่ย ไอ้ตอนที่มีวันหนึ่งแกเข้าไปในบ้าน ทำอะไรให้แกเห็น
อืม
ตัวแพรเอง แต่เลื้อยเลื้อยแต่ตัวแพรแต่แต่เป็นตัวแพรแต่ทีนี้มันจะเลื้อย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 
อ๋อ
แกเห็น แกเห็น
เห็นงูใช่ไหมคะ
จ้ะแกเห็นแต่ว่าอยู่ในตัวแพร
อ๋อ อ๋อเห็นในตัวพี่แพร
แกเห็น
หรือว่าจะเป็น พญานาคไหมพี่
เป็นก็พญานาค
เนาะ อ๋อจ้ะ
นั่นแหละ ก็เป็นตัวแพร
จ้า
ก็ถึงถึงก็ถึงว่า ไอ้ถึงแม้คนจะไปเข้าทรงหรือยังไง แต่รู้ว่าเป็นสิ่งไม่ใช่ตัวไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องจริง
ค่ะ อืม
แพรนี่แหละตัวเป็นแล้วก็ตัวจริงๆแพรกล้ายืนยันแล้วก็ออกมาเป็นอันเลยจ้ะ
อ๋อ ค่ะ
เพราะว่าแพรไม่ได้เข้าทรงเข้าอะไรแต่เป็นเป็นเป็นคนที่ที่โดนสาปเนาะ
อ๋อ
ที่โดนสาปแล้วก็
อ๋อ
ที่โดนสาปแล้วก็แพรหนีมาเกิดในเมืองมนุษย์น่ะเจ๊ละออง
อ๋อค่ะ
แพรนี้มาเกิดอยู่ในเมืองมนุษย์อดีตชาติแพร ไม่ใช่ไม่ใช่คน
จ้ะ
ไม่ใช่คนแต่
อ๋อ
แพรอยาก อยากมาเกิดแล้วก็หนีมาเกิด
จ้ะ
นั่นแหละ
ค่ะแอดแอดก็ขอขอบคุณพี่แพรมากๆนะคะที่แบ่งปันโชคลาภให้กับสมาชิกช่องละออง channel นะคะพี่แพร
จ้ะ
ค่ะก็ขอบพระคุณมากค่ะพี่แพรสวัสดีค่ะ
เจ๊ละอองคะเหมือนแพรได้ยินเสียงผู้ชายพูดว่าพูดไป